ช่วงนี้มาดูกระแสที่มาแรงที่สุดในยุคนี้นะคะ พูดถึงยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดทางปตทค่ะ ยกทัพนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะคะ มาโชว์ในงาน Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
จบลงไปแล้วสำหรับงาน Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม งานมหกรรมงานแสดงรถยนต์ยิ่งใหญ่ที่สุดช่วงกลางปี เมื่อวันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งในปีนี้จัดแสดงรถพร้อมจำหน่ายครบ สาม segment ได้แก่รถยนต์ใหม่ป้ายแดง มีแบรนด์ชั้นนำจากญี่ปุ่น จีน ยุโรป และรถยนต์ใช้แล้วจากผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐาน ผ่านการคัดเลือกจากผู้จัด และโซนใหม่รถยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดงและจำหน่ายเอาใจสายรักสิ่งแวดล้อม กลุ่มปตทในฐานะผู้นำด้านพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่แห่งอนาคต ได้รวบรวมนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดงภายในงาน เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ มุ่งสู่เป้าหมายการบรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ ตามหลักการ สาม พี P ที่ หนึ่ง Pursuit of Lower Emissions เร่งปรับกระบวนการผลิตและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการ P ที่ สอง Portfolio Transformation เร่งเปลี่ยนแผนการลงทุนสู่ธุรกิจใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมพลังงานทดแทน พัฒนานวัตกรรมการจัดเก็บพลังงานรถไฟฟ้าแห่งอนาคต และ P ที่ สาม Partnership with Nature and Society เร่งปลูกป่าเพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศด้วยวิธีธรรมชาติ ร่วมกับบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน และบริษัทอรุณพลัสจำกัด จึงรวบรวมนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดงภายในงาน อาทิระบบกักเก็บพลังงานจาก Nuovo Plus แพลตฟอร์มบริการเช่ารถไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือจาก อี วี มี พี ที ที อี วี Charger สาธิตการให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าแบบครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศจาก On Ion บริการสลับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จจาก Swap and Go และ โอ อาร์ ได้เตรียม อี วี Station Plus จำลองสถานีบริการชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า และบริการเครื่องดื่มจากคาเฟ่อเมซอนฟรีให้แก่ผู้เข้าชมบูธกลุ่มปตท สะท้อนแนวทางในการดำเนินธุรกิจ สานต่อศักยภาพด้านธุรกิจพลังงานรูปแบบใหม่ของกลุ่มปตท เพื่อรองรับและผลักดันการเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์น้ำมันไปสู่ยุคแห่งยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต
ถือเป็นการเดินหน้านะคะในการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานให้กับประเทศไทยค่ะ สู่ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตนะคะ